ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้าดำรงอยู่กับพวกเรา ในเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นะครับ ก็พระธรรมที่จะมาถึงพวกเราก็อยู่ในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ยอห์น สิบห้า ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ซึ่งต่อเนื่องจาก ข้อที่หนึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาที่พระเยซูสอนพวกเราถึงการเข้าสนิท พวกเราเองต้องเข้าสนิทนะครับอยู่กับพระองค์ เพื่อเราจะได้เกิดผลนะครับ แต่ในข้อที่ สิบเก้า เป็นต้นไป พระเยซูเนี่ยกลับพูดถึงการนะครับเข้าสนิทอยู่ในความรักของพระองค์ เพราะว่าอยู่ในข้อที่ เก้า ถ้าท่านทั้งหลาย นะครับ ยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา คำว่ายึดมั่นในภาษา ของพระคัมภีร์แปลใช้คำเดียวกันกับคำว่าเข้าสนิท เพราะฉะนั้นผมเองจะใช้คำว่าหัวข้อวันนี้ว่าเข้าสนิทอยู่ในความรัก ของเรา เราคือพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้น การที่เราเองนะครับเข้าสนิทอยู่ในความรัก ของพระเยซูเนี่ยผมแบ่งเป็นสามหัวข้อเพื่อจะเข้าใจง่ายๆ โดยประพฤติตามบัญญัติ ของ เราอยู่ในข้อที่ สิบสอง นะครับ ในข้อที่ สิบสอง บอกว่า พระบัญญัติของเราคือให้ท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกันเหมือนดังที่เราได้รักท่าน นะครับ ก็ถ้าท่านทั้งหลายในข้อที่สิบท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็ยึดมั่นหรือเข้าสนิทอยู่ในความรัก ของเราเหมือนอย่างที่เราได้ประพฤติตามพระบัญญัติของพระบิดาและยึดมั่นหรือเข้าสนิทอยู่ในความรักของพระองค์ ผมอยากจะให้พวกเราสังเกตดูนะครับ ว่าพระเยซูพูดเนี่ยบอกกับพวกเราให้ทำ และพระองค์จะใช้คำว่าเหมือน นะที่พระองค์กระทำ นะต่อพระบิดา พระองค์ทรงบอกให้เราทำ และพระองค์ไม่เพียงแต่บอกให้เราทำแต่พระองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราด้วย ดังนั้นพระองค์จะใช้คำว่าเหมือน คำว่าเหมือนและคำว่าเหมือนนะครับ เหมือนประการที่หนึ่งนะครับเราจะเข้าสนิทหรือยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์โดยการประพฤติตาม บัญญัติเนี่ยของ พระองค์นะครับ คำถามต่อไปก็นำมาถึงข้อที่สองอะไรคือบัญญัติของพระองค์ นะอยู่ในข้อที่สิบสอง นะครับพระบัญญัติของเรานั้นก็คือให้ท่านทั้งหลาย รักซึ่งกันและกัน เหมือน นะครับใช้คำว่าเหมือนอีกแล้วเราสังเกตดูให้ดีนะครับ เหมือนดังที่เราได้รักท่าน พระเยซู นะครับบอกกับพวกเราว่าให้เราทำไมครับรักกันนั่นคือบัญญัติ นะที่พระองค์ให้กับพวกเรา บัญญัติรัก เหมือน การที่เราจะ ยึดมั่นหรือเข้าสนิทในความรักของพระเยซูก็โดยการประพฤติตามบัญญัติ และบัญญัตินั้นก็คือให้เรารักกันและกัน รักแบบไหน รักแบบที่ทำไมครับ รักแบบที่พระเยซู ได้ทรงรักเรา ขนาดไหนครับ โดยการสละชีวิตของพระองค์นั้นเพื่อพวกเรา พี่น้องถ้าเราจะบอกว่าเราเองนะครับ ยึดมั่น หรือเข้าสนิทในความรักของพระองค์ เราเองไม่ได้ ประพฤติตามบัญญัติ หรือมีความรักที่ต่อพี่น้อง แสดงว่าเราเอง ไม่ได้ดำเนินอยู่ในความจริง เช่นเดียวกัน นะครับ ในอีกด้านหนึ่งคือถ้าเราบอกว่าเราเองยึดมั่นในความรักหรือรักพระองค์ หรือเข้าสนิทอยู่ในความรักของพระองค์ เราต้องรักพี่น้องของพวกเราด้วย เพราะ ยอห์นก็เคยพูดในหนึ่งพระธรรมยอห์นบอกว่าถ้าเราไม่รัก พี่น้องที่มองเห็น เราจะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็น ได้อย่างไร อันนั้นเป็น นะ สามัญสำนึก common sense ธรรมดานะครับ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรัก พระองค์เป็นรักเราเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราแล้ว ซึ่งนำมาในข้อที่สาม นะครับ เพราะว่าข้อที่หนึ่ง นะเกี่ยวข้องนำมาถึงข้อที่สอง ข้อที่สองเกี่ยวข้องนำมาถึงข้อที่สาม ถ้าเราประพฤติตามบัญญัติของพระองค์หรือเรารักพี่น้อง อยู่ในข้อที่สี่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมเองได้เห็นถึงสามสิ่ง นะครับ ที่จะเกิดขึ้นถ้าเราเองมีความรักต่อพี่น้องของเรา สามจุดหนึ่ง เราจะได้เป็นมิตรสหาย คำว่ามิตรสหายนี้เนี่ย หมายถึงความสัมพันธ์ มากกว่าความคำว่าเป็นเพื่อน นะครับ คำว่าเพื่อนซีเนี่ยหมายถึงความใกล้ชิด ความสนิทสนม นะครับ ความ ผูกพัน นะเรา มีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนที่เป็นเพื่อน สนิทหรือเพื่อน ซีนะครับ ที่พระคัมภีร์ใช้คำว่ามิตรสหายนั้นมีเพียงจำนวนไม่ไม่กี่คน สำหรับผมในชีวิตมีเพียงสามคนเท่านั้นเอง ถ้าเราเองพระเยซูบอกว่าถ้าเราประพฤติตามบัญญัติ ที่พระองค์บอกเราให้เรารักพี่น้อง พระองค์จะถือว่าเราเองเป็น ไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนธรรมดา แต่เป็นเพื่อนสนิท หรือเป็นเพื่อนซี ซึ่งนำมาในข้อที่ สามจุดสอง นะครับ และเมื่อเราเองเป็นเพื่อนสนิทแล้ว หรือเป็นมิตรสหาย เราพระองค์เนี่ยจะทรงทำไมครับ สำแดงทุกอย่างที่อยู่ในทำไมครับ ในใจหรือเปิดเผยให้กับเรารู้ จริงไหมครับ เมื่อเราเป็นมีเพื่อน เราคงไม่เปิดเผยเปิดเผยทุกเรื่องส่วนตัวของพวกเราให้กับเพื่อนธรรมดา นะแต่เราเราตรงข้ามแต่ถ้าเราเองจะยินดีที่จะเปิดเผยที่จะบอกถึงความ ความลับในใจของเรานะคะเรื่องส่วนตัวลึกๆในชีวิตของพวกเรา ให้กับเพื่อนที่สนิทกับเราเท่านั้น เหมือนกัน พระเจ้าบอกกับพวกเราในที่นี้ นะพระองค์บอกว่าถ้าเราเอง ประพฤติตามบัญญัติโดยการรักพี่น้อง นะครับพระองค์เนี่ยจะถือว่าเราเองเป็นเพื่อนสนิทและพระองค์จะเปิดเผยความลับ หรือพระทัยน้ำพระทัยของพระองค์ให้กับพวกเรา ได้รู้นะ สามจุดสาม ครับเหมือนกับพระองค์ทรงรู้จักพระทัยพระบิดา ทั้งหมดอยู่ในข้อที่สิบห้า พี่น้อง ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยพระองค์พระคัมภีร์จะใช้คำว่าเหมือน เหมือนเหมือน นะครับ ไล่มาตั้งแต่แรกเลยสรุปแล้วบัญญัตินี้ ข้อคำสอนวันนี้นั้นพระเยซูบอกให้พวกเรา เข้าสนิทหรือ ทำไมครับยึดมั่นที่พระคัมภีร์แปลอยู่ในความรักของพระองค์ เมื่อเราเองยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์โดยอย่างไรครับ ก็โดยการที่เราเองประพฤติตามบัญญัติของพระองค์ นะครับ เหมือนอย่างที่พระองค์ได้ประพฤติตามบัญญัติของพระบิดา อะไรคือบัญญัติของพระองค์ บัญญัติของพระองค์นั้นก็คือให้เรารักกัน นะครับ เหมือนอย่างรักอย่างไรเหมือนอย่างที่พระองค์รักเรา ทั้งหมดอยู่ในข้อที่สิบสอง แล้วนำมาในข้อที่ประการที่สามคือ ถ้าเราทำสิ่งที่พระองค์บอกแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นครับ พระองค์เนี่ยจะถือว่าเราเป็น เพื่อนสนิทหรือเป็นมิตรสหาย แล้ว ไม่เพียงแต่เท่านั้นพระองค์จะเปิดเผยความในใจหรือพระทัยน้ำพระทัยของพระองค์ให้กับพวกเราได้รู้ แล้ว นะครับเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรู้จักพระทัยของพระบิดา นั่นเป็นความสอนที่เป็นความล้ำลึกเป็นความสัมพันธ์ ของเราเองที่มี ทำไมครับต่อพระเยซูในบทที่สิบห้านี้ เราเข้าสนิทสนมกับพระเยซู โดยการอ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน และ ในตอนวันนี้พระคัมภีร์บอกพระเยซูบอกให้พวกเราเข้าสนิท หรือผูกพันอยู่กับความรักของพระองค์ ถ้าเราทำอย่างนั้นแล้ว นะครับ พระองค์เนี่ยจะถือว่าเราเป็นเหมือนเพื่อนสนิท และพระองค์จะเปิดเผยความลับที่อยู่ในใจของพระองค์ สำแดงให้กับพวกเราได้รู้จัก นะในพระทัยของพระองค์ นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระเจ้าวันนี้ให้เกิดดอกออกผลที่ดีในชีวิตของพวกเราทุกๆคน